สวัสดีบันไดเลื่อนครับ สวัสดีข้างล่างด้วยครับ ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ รู้ดี ว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นยอดเยี่ยม ฉันเคยเป็นห่วง ไม่เป็น สิ่งที่เห็นยิ่งยากขึ้นทุกที ถ้าเขารักเธอไม่ได้ ไม่ดี ทำไงทำไง มาให้ฉันรักเอง ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก รู้ดี ว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น Hello พร้อมกันดังๆมา
เธอเจ็บ
แค่
ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บ อย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร
เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตื่นเต้นอีกแล้ว เมื่อกี้น้องเฟรมขึ้นมาบนเวทีใจเย็นผมยังไม่ได้พูดน้องใจเย็นๆก่อน ขอให้พี่ได้พูดนิดนึง เมื่อกี้น้องเฟรมเขาขึ้นมาบนเวทีเขามาเล่นมุกแป๊กให้ดูกันใช่ไหมครับ ไม่ วันนี้คชามาจริงจังครับผม เดี๋ยว ขอขายของก่อนเพลงที่เพิ่งจบไปนะครับชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับสำหรับ คนที่ไม่เคยฟังอยากหาฟังก็หาโหลดได้นะ อย่าโฟร์แชร์นะครับ เพลงต่อไป เพลงต่อไป ยังไม่ได้บอกชื่อเพลงเลย